สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่งานแถลงข่าวกีฬาปลุกเมืองกันนะคะ จังหวัดสตูลค่ะก็ได้ร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ จัดโครงการกีฬากระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ภายใต้ชื่อ Satun Music Run ซึ่งจะมีการจัดขึ้นนะคะในวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ที่สนามบินกองทัพอากาศจังหวัดสตูลค่ะ กิจกรรมนะคะก็ประกอบไปด้วยกิจกรรมวิ่ง 4 ระยะทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 42 กิโลเมตร 21 กิโลเมตร 10.5 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ระยะทาง 5 กิโลเมตรค่ะ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ฟรีค่าสมัครทุกระยะการแข่งขันนะคะ แล้วก็ชมคอนเสิร์ตฟรีด้วยค่ะ จากค่ายแกรมมี่นะคะ ซึ่งก็จะมีดีเจชิน ชินวุฒินะคะ ศิลปินแจ็คเซตเตอร์นะคะ แล้วก็ศิลปินโปเตโต้ค่ะ งานนี้นะคะต้องสนุกกันแน่นอนเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สมัครไม่ทันนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะมาร่วมวิ่งได้นะคะ แล้วก็ดูคอนเสิร์ตฟรีด้วยค่ะ สำหรับเส้นทางนะคะก็จะเริ่มจากสนามบินกองทัพอากาศสตูลนะคะ ผ่านไปที่เทศบาลตำบลคลองขุดค่ะ เทศบาลเมืองสตูล แล้วก็อบต.ควนขันนะคะ ค่ะสำหรับนักกีฬานะคะ ที่จะได้รับ สิ่งที่นักกีฬาจะได้รับ 5,000 คนแรกนะคะ ก็จะมีในส่วนของเสื้อนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ เหรียญที่ระลึกนะคะสำหรับ 2,000 คนแรกนะคะ แล้วก็ wristband อาหารน้ำดื่มนะคะ ระบบจับเวลาเฉพาะบุคคล ถ้วยรางวัล แล้วก็ใบประกาศอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนกันนะคะ มาปลุกเมืองสตูลให้คึกคักกันนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันนะคะ 24 นะคะ พฤษภาคม 2568 นี้นะคะ อย่าลืมมาสนุกกันค่ะ สวัสดีค่ะ